อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับฮีโร่ตัวที่ 12 นี่ครับ Bruno ฮะ ตำแหน่ง gold lane นะครับหรือเลนทองนักยิงนะครับนะฮะก็ตำแหน่งเดียวเลยครับชัดเจนครับเป็นฮีโร่เกมไวครับ นะฮะคือบรูโน่นี่ถ้าเกิดต้นเกมนี่บอกได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามนี่ขี้แตกแหกกระจุยกระจายเลยครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไป นะฮะ เล่นฮีโร่บรูโน่กันให้ดูครับบรูโน่เนี่ยเป็นฮีโร่นะครับตำแหน่ง gold lane นะครับ นะฮะ เด่นใน rank ไหม ก็เยอะอยู่นะในการแข่งขันก็พอมีบ้างนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาบางนะครับเขาบาง นะแต่ว่าใน rank ในคลาสสิกนี่บอกได้เลยว่าเป็นฮีโร่ยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะครับพี่จะมาเล่นบรูโน่นะครับเป็นสายคีนะครับเดี๋ยวก๊อปเกียร์เขาดีกว่าง่ายกว่าเนี่ยฮะ critical นะครับเราใช้รองเท้าวิ่งไวนะครับวิญญาณโลหิตนะครับเสียงสายลมนะฮะดาบคีใหญ่ครับแล้วก็ดาบดำนะอันสุดท้ายเนี่ยพี่อ่ะไม่ชอบอันตัวนี้นะครับอันตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้เพิ่ม mana นะครับ นะพี่ใช้เป็นดาบดำดีกว่าครับไว้เจาะแทงหรือจะใช้เป็นเจาะเกาะก็ได้นะนี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ว่าพี่อ่ะชอบไวๆฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันครับ เลื่อนไปสักไกลเลย แต่ว่าในคลาสสิกเนี่ยอาจจะแย่งกันเล่นนิดนึงนะตำแหน่งนักยิงกับนักฆ่านะครับก็มาดูกันครับว่ารอบนี้เราจะได้เล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากก็อย่างที่บอกนะฮะเขาจะแย่งกันเล่นนะครับโอ้แม่เสียงมันซ่าจริง ASMR ซะงั้น หิวน้ำฮะ มาดูกันครับว่าจะกดหรือเปล่าฮะแม่ฝั่งเรานี่ มาหลายดาวหลายดวงเลยฮะ เฮ้ยแต่เขาใจสู้เว้ย ต้องบวกแล้วล่ะต้องบวกแล้วล่ะ นักยิงนะครับบูโน่ครับกดไว้ก่อนครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเล่นนักยิงครับไม่ บูโน่ครับพี่ใช้เป็นจุดประกายเลยครับ นะใช้เป็นจุดประกายครับจะได้แบบว่าเตะหนักๆเตะแรงๆครับเตะกันทีให้ตัวขาดกันไปเลยครับ
We can win the race against time.
Bruno คือถ้ามีแท้งเลี้ยงดีๆต้นเกมจะโหดมากแต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีฮะเพราะว่าเรามี jungle ถึง2ตัว น้ำตาจะไหล น้ำตาผมจีไหลนะฮะ เราเข้าเกมกันแป๊บหนึ่งนะครับฝั่งเรานะครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ตัวล้วงเราก็มีนะฮายาบุสะนะมอสครับนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเจอกับบูโน่บูโน่เจ็บอามอนนี่โอ้โหแต่ละตัว ชูโอ้โห คือนี่เขาเลือกมาฆ่าเราตัวเดียวหรือว่าไงวะเหมือนเขาจะเลือกมาฆ่าเราตัวเดียวยังไงก็ไม่รู้ อ๋อแต่ออรุสเขาเปลี่ยนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะเล่นแท้งอยู่ดีครับ ออรุสเขาไม่ jungle แล้วนะแต่ว่าใครเล่นแท้งอันเนี้ยพี่ไม่รู้ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง <laughs> ว่าใครจะยอมแทงให้ครับฝั่งตรงข้ามนี่ยังโหลดไม่เสร็จนะโอ้ฝั่งเราเหมือน AFK ด้วยครับ ชบาละเฮ้ยแล้วครับ
5 seconds till the enemy reaches
จริงๆจะออกอันนี้ก่อนออกรองเท้าก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็น critical ครับช่วงต้นเกมอ่ะมันจะ critical เยอะนะครับแล้วก็มีความไวในการตีด้วยครับเหมือนทามัสจะไปแล้วครับ เฮ้ยไม่เป็นไรเราเล่นได้อยู่เราโหดมาแล้ว จึ๊บ เดินมาช้าพอกันแต่เรามายืนอยู่พุ่มนี้ เขาก็อยู่พุ่มหน้านั่นแหละ จริงๆไม่ควรยืนพุ่มนี้นะ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาเห็นก่อนแล้วเขาจะใส่ก่อน เอ๊ะตึกหนึ่ง เราไม่รีบครับเราค่อยๆแบบไอ้นี่ครับเพราะเรายังไม่เห็นเขาเลยครับเขาอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ครับเราอย่าไปรีบเปิดตัวครับจึ๊กทีละจึ๊กพอแล้วครับเอาเงินนะ เฮ้ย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 ทามัดมาทำไมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะออกโลมโอ้ดีมากนึกว่ามาทำไม ดีมากไอ้น้อง
Never know until
เออ
I will dribble past every one of your
เตะเอาทองก่อนเลยครับไม่สนด้วยครับมึนครับ มึนครับเจ้าทองครับเจ้าทองครับเจ้าทองครับ
Heading in the right direction.
ได้ทองมาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ แม่กำลังจะไปแย่งคลิปฮายาเลย
The whole world is at my feet.
รวยนะ <laughs> รวยนะถ้าจะใส่ทองเดียวอ่ะ เอา ไม่น่าเลยไม่น่าเลยโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนี่ไงโหได้คิวครับได้คิวครับแต่ว่าโดนลาฟาด้านหลัง ไม่คือพี่เห็นฮายาโดนปักไงพี่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยไง แม่ดีนะว่ายังได้คิวมาไม่งั้นเกือบตายฟรีอะ ฮายาก็เปรี้ยวอะโยกเงาเข้าไปแล้วโดนมอสปาปักเข้าไปแทบจะหงายท้องครับ มาได้เทมชิ้นแรกแล้ว โอ้ลาฟาแตกเด้อแตกเด้อเอาดิแตกเด้อ อะไรอะไรอะไร มีเพื่อนละห้าวอ่ะเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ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 
Illuminate the dark.
จริงเราออกดูดเลือดเล็กไว้สักอันหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้ออกไอ emblem ที่มันเพิ่มไอเนี่ยครับ เนี่ยออกอันนี้ไว้อันหนึ่งก็ได้400เองครับมันไม่ได้นี่ขนาดนั้น อะไร ดูดเลือดก่อนเห็นป่ะมันเอามาช่วยเราได้เยอะครับ
The whole world is at my
เดินคู่กันใช่ไหมเดินคู่กันใช่ไหม เดินคู่กันใช่ไหม
The whole universe.
อะไรมอส อะไรมอสแตกนะทำไปเล่นไปมอสแตกนะเอาแตกนะเอาแตกนะเอา ไม่ทัน ขาสั้นไปนิดนึง กำลังจะเดินเข้าไปนี่เลย ว่ามานาพี่หมดด้วยแหละ จริงพี่ควรต้องกลับ แต่พี่ไม่กลับพี่ดื้อ
Firm grasp of the present.
ไม่ได้ดื้ออะไรหรอกครับแบบรอเคลียร์ก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้ เรามีไอเทมแล้ว
I will dribble past every one of you with ease.
ไป ออกตีไวอีกอันหนึ่งครับนะฮะเสียงสายลมครับทีนี้เราจะมีคินะครับแล้วก็ damage แบบจ๋าๆแล้ว
Don't give up.
ตีไวด้วยครับ ก็อาจจะยังไม่ได้แรงมากนะเพราะว่าเราออก ไอ้ขี้ใหญ่อันต่อไปอ่ะมันก็เลยแบบไอ้นี่โอ้อยากไปบวกอ่ะ ค่อยอยากบวก พวกเจ้าอยากบวกบอ แต่ค่อยอยากบวกค่อยอยากบวกค่อยอยากบวก บวกเต่าก็ได้ปะ โหในระหว่างเพื่อนตีกัน เราก็สไลด์ข้ามฟากมาแล้วมาตีเต่าอยู่คนเดียวลำพังทั้งที่เราไม่ใช่ jungle <laughs> ไม่จังหวะมันตีได้อุ้ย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 โอ้โห เฮ้ย เสียฟรีเลยอุตส่าห์หวังดีจะตีเต่าให้มันมาจังหวะสุดท้ายแล้วดันไปล็อกมันเฉย โมโหโมโหเดี๋ยวก่อนฟาร์มโหดก่อนฟาร์มโหดก่อนฟาร์มโหดก่อนโมโห อะไรพวกมึงอะอะไรพวกมึงอะเอาดิเอาดิเอาดิ หนีก่อนครับไม่ไหวครับเดี๋ยวโดนนะ
Is an easier option to
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเสียเต่าฟรีไปเมื่อกี้แซดอยู่ สังเกตครับว่าบูโน่อะตีไวมากเลย
You just have to be yesterday's self.
ประมาทไงคิดว่าฮายาไม่อยู่แล้ว อะไรครับฟาร์มก่อนครับเพื่อความรวยครับ มาแล้ว item เรา มาใครจะมาเตะให้หน้าหงายหมดอะ อะไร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 ห้าวอะไร ห้าวอะไรก่อน โอ้ อะไรอะไรอะไรอามอนมาตีเลือดกระเซ็นเลยนะเอา เราเกิดแล้วเราเกิดแล้วเราไม่กลัวใครแล้ว อย่างเปรี้ยว กลัวอย่างเดียวตอนนี้มานาหมดอะ <laughs> มานาหมดไวไว
Failure can never catch up with me.
เตะครับเตะครับรออะไรครับเตะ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 ครับ เตะครับถอยมานี่ก่อนครับอยากได้มานาครับ เราต้องไปแก้ตัวกับพี่เต่าก่อน เราต้องไปแก้ตัวกับพี่เต่าก่อน
Past every one of you.
มาช่วยกันตีเลยฮะ <laughs> เห็นป่ะ เราแก้ตัวได้แล้ว
The future is yours if you keep a firm grasp of the We're heading in the right direction.
เพื่อนบวกกันยับเลย เฮ้ยเราต้องเคลียร์กลางก่อนหน้าที่ของเราอ่ะนี่ไง แตก แตกแตกแตก รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหม โหย จะเข้าไปเตะข้างหลังแล้วหน่อย รู้จักนักเตะเซี่ยวลิมยี่ไหม โคตรโหดกระโดดเตะ ฟาร์มโหดเวงเนาะ ว้าว โคตรแรงอ่ะดูดิ เวกลงไม่ทันอ่ะ skill อ่ะ skill เวกลงไม่ทันอ่ะพี่ดักเลยดักเดี๋ยวมันมีคนมาอยู่แล้วพวกนี้มันชอบห้าวเดินมา เป็นไง triple kill อยากจะเข้าไปฆ่าเลยนะแต่ใจมันไม่กล้าพอ <laughs> ใจมันไม่กล้าพอไม่ใช่ไม่กล้าครับเข้าไปก็ตายฟรีครับยังไงก็ตายครับ เดี๋ยวเขาได้ shutdown แล้วเขารวยด้วย อู้ชูบูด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 ูชู อะไรอะ Legendary โหเตะอย่างแรงอะเตะคีปอะอย่างโหดอะ เตะโหดเหมือนโกดคีปอะ เอามาดิมาดิ มาไม่ดีโดนนะเอาฮายา เตะตัวขาดเลยนะ เอามาทำไมเอาเตะสามทีตัวขาดเลยนะเอา ติดคีปว่ะไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วจะตาย เราใกล้ได้เทมชิ้นสุดท้ายแล้วครับประมาณ 1,300 อ่ะจะได้แล้ว อีดิชีดิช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 ิ นี่ดีกว่านี่เราตีโชว์ป๊อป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 เฮ้ยชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โยกหลบโยกหลบโยกหลบเก็บบอลด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ขี้ ไงโอ้ดูการเตะก่อน อ้าวฮายาเป็นคนตีนะพี่ไม่ได้ตีนะ <laughs> พี่ไม่ได้เป็นคนตีฮายาเป็นคนตี Classic no Lord เฮ้ย <laughs> กติกาใครตั้งว่าอยากจะตีมือ แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ตีนะ <laughs> ฮายาตี แต่ตีได้ครับหลอดครับมีไว้ตีครับไม่ได้มีไว้โชว์ใน map ซะหน่อย โอ้ดูความรัวของ critical แล้วก่อน โหเตะกระจายอ่ะผมบอกเลย ไง เตะยันลูกบวช ไม่เตะด้วยเนี่ยว้าวเนี่ย step step no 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 ด้วย <laughs> ไอ้พวกนี้ก็เอาด้วยนะ เอากลับบ้านมาเลย ก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เขาเอามาใช้แบก rank กันเลยนะครับสำหรับนักยิงอย่างบรูโน่นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็นะฮะจะพยายามทำลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะเท่าที่ตัวเองว่าง <laughs> เท่าที่ตัวเองว่างเลยแล้วกันนะครับ นะฮะลองเอาไปเล่นดูกันครับแบกได้ด้วยครับแต่ว่าต้องเป็นเกมไวนะเกม late อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับสำหรับบูโน่ครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ด้วยกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบี